Teacher สองท่านค่ะ
ขึ้นรถสิครับ
ผมจะนั่งตรงนี้ครับ
ไอ้จิ๋วมึงนั่งกับกูเลย
ผมจะนั่งตรงนี้ครับ
ก็เพื่อนนั่งอยู่แล้วเธอก็นั่งตรงนู้นสิเฟเซอร์ไพรส์
พี่เป็นไรวะเออนั่งไหม นั่งกับเพื่อนไงพี่
อยากเห็นลิง
โอ้ยอยากเห็นหน่อยยัง
โอ้โห นี่แกเล่นถึงแม่ฉันเลยเหรอ
โรงเรียนเขาเรียนฟรีเลยนะ
สาธุ สาธุ
แขนบางอะ
เก็บมาขับ
กูโรงเรียนเขาเรียนฟรีเลย
เดี๋ยวหัวมึงได้พัน
มันเขียนเรียนฟรีลงกำแพงเลยเลย
เดี๋ยวหนีบเอาเดี๋ยวหนีบ
ทำไมโรงเรียนเราไม่มีนโยบาย
บอกผู้ปกครองกับแม่ถ้าผมขาดการติดต่อไปแสดงผมย้อนไปอดีต
โดนลิงไล่ สัตว์
เราโดนเรียนรัก
หล่อที่สุดในโลกเลยอุ้งอิงอ่ะขอให้คนหอมนะ
มาเราได้ไปทีหลัง
มันจะได้ไปที่โหลแล้ว
เดียวจะเจอ
ฉันกำลังจะหลุดไปอยู่ในอดีต
จะเจอสัตว์ไหมเราเจอยีราฟ
ร้อน
ถ่ายรูปบรรยากาศส่งผู้ปกครองด้วยเด้อ
เวลาแล้วเพื่อน
ว่าจะได้บัตรหา
ถ้าผมถ่ายมันจะเหมือนอยู่ดอยสุเทพ
โอ๊ย
อะไรครับ
คู่เหมือนไปเวียงกรุงกลางเลย
มึงคนเดียวอ่ะถ่ายได้อยู่ดอยสุเทพ
เหมือนอยู่อยุธยาเลย
เรารู้ว่าเราเข้าไปได้ไม่ได้
ที่นี่สุโขทัยค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็คุณครูทั้งสองท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจุดแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านขวามือของตัวรถนี้ครับก็จะเป็นอารามหลวงขนาดใหญ่ ชื่อว่าวัดมหาธาตุนะครับวัดมหาธาตุนี้ครับก็จะเป็นวัดศูนย์กลางเมืองสุโขทัยนะครับเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
บรรยากาศลงในไลน์กลุ่มด้วย ว่า
ต้นโพขวามือนี้นะครับ ต้นโพนี้จะชื่อว่าต้นศรีมหาโพธิ์ปัจจุบันต้นโพนี้นะครับจะมีอายุราวๆ90ถึง100 ปีแล้วนะครับ ส่วนบร ล็ดพันธุ์นั้นคาดว่าได้มาจากประเทศอินเดียครับ ส่วนกำแพงของวัดมหาธาตุครับจะก่อขึ้นด้วยอิฐกว้างและยาวเท่ากัน 200 เมตร มีคูน้ำล้อมรอบหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็มีประตูทางเข้าออกทั้ง 4 ด้านของตัววัดเลยครับ
เออคูเมือง โคตรดีป่ะ
มืดมากเลย
กูมันเวียงกุมกามเลยอ่ะ
มืดมาก
อุ้ย
อย่าพูดอะไรแบบนั้น ดูก็ดูไม่ใช่ว่า
ส่วนวัดทางด้านหน้าขวามือนะครับ
ล้างปากพูดไปเรื่อย
วัดนี้ก็เป็นเพียงวัดเดียวนะครับ
เออสาธุ
ที่ก่อด้วยศิลาแลงเกือบทั้งหมด แล้วก็ยังเป็นวัดที่มีอายุมากที่สุด
รู้อะไรก็อยู่
อุ้ย
ด้วยครับ
ในใจไม่ต้องพูดออกมาไม่มี
อีกา
วัดศรีสวายด้านหน้าขวามือนี้นะครับปัจจุบันจะมีอายุราวๆ900
อุ้ยเชี่ยสุดดับสุดลัน ทาย
ถึง 1,000 ปีแล้วนะครับอายุในวัดนี้ครับ
ปากมันใหญ่เหรอ
อุ้ย
ส่วนวัดอื่นๆครับจะมีอายุราวๆ700
เห็นอะไรอย่าไปแซวไปเรื่อยเนอะ
ปีนะครับ
เห็นอะไรอย่าแซวไปเรื่อยพร่ำเพรื่อนะ
อุ้ยไฟฟ้า
คำว่าศรีสวายชื่อวัดนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ความหมายด้วยกัน ความหมายแรกนะครับ จะมาจากคำว่าศรีศิวายะ หรือว่าพระศิวะครับ ส่วนความหมายที่2นะครับคำว่าศรีจะหมายถึงดี ส่วนสวายหรือว่าสวายนั้นจะหมายถึงมะม่วงครับ ก็คือวัดมะม่วงดีนั่นเองนะครับ
มึงเหรอ ใช่กูขี่นี่กูแหกรับเลย ไปเนี่ยหลุม
ศิลปะภายด้านในวัดนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลปะของขอมครับก็จะมีปราสาทขอมแล้วก็ปางสามองค์
ถ่ายรูปเก่งไหม รบกวน
โดยปางสามองค์นั้นนะครับ
ถ่ายแบบให้มันเป็นแบบ
แต่ละองค์จะถูกสร้างขึ้นมาในพระพุทธเจ้าทั้งสามก็จะมีพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะ
รุด รุดตกมือรุดเห็นมือเห็นเนอะ
หรือว่าผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลายนะครับ
ถ่ายวัดถ่ายอย่างละลูก ใช้คนข้างๆเป็นประโยชน์
ไปโทรศัพท์มึงก็ทดแทนไม่ได้เลย
ทำไมกล้องบอลสวย
กูบอลแรกโทรศัพท์กับปา
ไอ้
ไปทำอะไร
ทำไมหน้าใสยังอะไป เอา
หน้าใสไรมุก
ไปเจอคนด้วยเจอคนด้วย
ไปโบกมือโบกมือ
ถ่ายบรรยากาศเพื่อนขี่รถรางด้วยดิ
มีแต่หน้าผม เอา
คนไทยอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เวลาที่เลยไอ้นักร้องอ่ะไอ้ก๊อฟอ่ะฟักกิ้งฮีโร่
อันนี้ 200 ปีแล้วนะ300 ปี
ถ่ายวัดถ่าย
ไม่ถ่ายดีกว่าพูดเหมือนเป็นโทรศัพท์ตัวเองอะ
ถ่ายเก็บภาพเก็บอะไรด้วย
มึงอายุเท่าไหร่
โอ้ยพันปีเป็นพญานาค
ช่วยกันลง
กูเป็นหมัดเทวดา
ด้านขวามือนะครับวันนี้ถ้ามองลงไปจะเห็นเป็นสระน้ำลักษณะครึ่งวงกลมหรือว่าเสี้ยวพระจันทร์ครับสระนี้นะครับจะเรียกว่าสระลอยบาปหรือว่าสระล้างบาปจะเป็นสระที่ใช้ประกอบพิธีเลี้ยงประวายหรือว่าพิธีลอยชิงช้านะครับ
อย่างมะม่วงกับแบ๊ก
ไม่ถ่ายสุทธิภาพด้วย
เอาได้เห็นสวาย
ใส่เพลงดีนะดีอ่ะ
ฮะ
ใหญ่
อายุ14เรียนรู้ว่าชีวิตช่างไม่ง่าย
ก็มันเป็นอาณาจักรเก่าไงมันเป็นเมืองเก่าของประเทศไทยมาก่อน
เมืองกลางก็เมืองหลวงเก่า
แต่มันก็ไม่ได้ว่าใหญ่กว่า นี่เป็นเมืองหลวง ราชธานี
เจ็ดวัด
ไม่ใช่เจ้าอินเช็คอินได้ไหม
นี่คือศาลาเหรอ
นี่คือศาลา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 
เฮ้ย
นี่คือของสมัยก่อนเลย สมัยพ่อคุณรามคำแหงมหาราช
พูดและสุโขทัยนี่ใกล้กรุงเทพ
ก็ไม่ใกล้ก็ไม่ไกล
รถไปกรุงเทพ
ไปรวดกรุงเทพ เขาเขียนว่ายังไงอ่ะ
พี่ถ่ายตรงนู้นดิ
จะมี
เฮ้ยกากา ไหนพี่ถ่ายตรงนู้นพี่
ทางไง
เสียงการร้องครั้งแรก
ไปถ่ายอย่างวิดีโออย่าง
เอารวม
พี่ถ่ายงั้นเราควรจะเห็นนะ
มีคนด้วย
แล้วไปเอาเสามาทำไม
ไอ้ชีมันก็
ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นเป็นฐานเหล่านี้ครับเหล่านี้จะเป็นเหล่าโบราณสถานนะครับเราจะเรียกกันว่าวัดร้างหรือว่าวัดไม้นี่ครับเป็นวัดที่ไม่ทราบประวัติความเป็นมาไม่ทราบรูปแบบเดิมนะครับวัดร้างเหล่านี้จะมีกระจายทั่วพื้นที่เลยนะครับทั้งหมด 126
ก็โดนพม่าตีไง
ส่วนวัดที่ทราบชื่อทราบประวัตินั้นครับเราสามารถขึ้นทะเบียนได้จะมีอีก 218 วัดเลยนะครับ
พี่เชื่อกาขาว
พี่ดูหลัง
ไปตังละ ไปตังแล้ว
เฮ้ยนี่
ผมโดนเพื่อนๆบูลลี่
นี่กูตกปลาบ่อยบ้านกู
ตี skipping นะเว้ย ตีเป็นเปล่า
มันตีชะโด
ไอ้จิวทำตีเป็นเปล่าตี skipping อ่ะ
ตีชะโดอ่ะ
ปากน้ำมึก
พี่ถ่ายอะไรเหี้ยอะไรวะ
มีไม้แบตด้วย
นี่นี่นี่บ้านกู
มือพญานาคอ่ะ แปลงร่าง กูเป็นหมัดเทวดาเลยกูเป็นตัวตบอ่ะ
ให้มันตกเยอะดิ
ว่าแล้วทำไมเราไปพักที่ไหนไกลจัง
ให้มันใกล้กับเสียงเงียบมันยังไงก็ไม่
พื้นที่ภายด้านในนี้นะครับที่เราพาท่านชมอยู่นั้นครับพื้นที่ข้างในนี้ก็จะเป็นเขตพระราชวังในสมัยสุโขทัยนะครับ พื้นที่ในเขตพระราชวังนี้ก็จะมีอยู่ที่
อันนี้คือตัวเมืองเหรอ
ครับ
มันสับปะตองเลย
สับปะตองนี่ยี่ถ่ายแล้ว
ไม่เราอาจจะยังไม่เข้าในเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ย
สระน้ำที่เห็นอยู่นั้นครับก็จะเป็นสระของเดิมตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ตำบลสุเทพนะเป็นอำเภอเมือง
ไอ้จีบอกมันไปไปไม่ออกมาสักปากเลยไง
อยากถามพี่เขาก็ไม่ใช่รู้
ไปถาม
น้ำเงี้ยวอะไรนะ
ที่นี่คือ
ไม่กูหาเงี้ยว
เดียวที่นี่คือในเมืองหรือยังครับ
อันนี้เป็นในเขตพระราชวังเก่าครับ
เขตพระราชวัง
แต่ก็เป็นอำเภอเมืองนะครับ
สวยเนาะ
พี่เขาอยาก
มีไทยงามด้วยลูก
เออสลับ
อยากได้องศา
ส่วนวัดซ้ายมือนี้นะครับก็จะเป็นวัดสะสีครับวัดสะสีก็จะมีเจดีย์ทรงกลมหรือว่าทรงระฆังคว่ำเป็นองค์ประธานนะครับ
ไอจิ๋วเนี่ยจระเข้
ส่วนเสาเรียงรายนั้นครับ
อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวมึงอะลงไปเต้นอ่ะ
ชาละวันอ่ะ
ชาละวัน
กูปีหน้าไปพิจิตรเลยปีเทอมสองผมอยากไปหาชาละวัน
หมดแล้วเดี๋ยวสุดท้าย
อันนี้สุดท้ายเหรอ
ผมอยากไปหาชาละวันอ่ะ เป็นอันนี้
ขึ้นรถไปเองแหละ
ไม่เอา
อยากไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ จริงๆไปลพบุรี
กูเริ่มม.3ก็ทำอะไร ทัศนศึกษา
สระน้ำซ้ายมือนี้นะครับก็จะเป็นสระที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับชื่อว่าตะวันตะกวนก็จะเป็นสระหลักในการประกอบพิธีลอยกระทงเผาเทียน
ไม่ของ
เออน่าจะ
ด้วยนะครับ
ไปไหนวะ
ไปดูหมูเด้งก่อน
ไป ไป
กูไม่ไปเขาค้อแล้วนะไปเขาเขียว ไปดูฮิปโป
โมเดลเนอะ โคตรใหญ่
โอ้ย
80 ลูก
ฟ้าเหมือนที่อนุบาลเชียงใหม่เลย
เออ
วัดพระธาตุเจดีย์หลวง
แต่มันเอียงนะมันไม่ได้
เออ
เออ
ตกมาทำ
แต่มัน8 เท่าด้วย
ส่วนทางด้านซ้ายมือของตัวรถนี้ครับก็จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง
พ่อขุนรามคำแหง
ก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของสมัยสุโขทัยนะครับจะเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นลายสีไทยหรือว่าอักษรไทยขึ้นมาครับ พ่อขุนรามคำแหงนั้นนะครับก็จะเป็นพระโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับพระนางเสือ อนุสาวรีย์องค์นี้นะครับทางกรมศิลปากรจะหล่อหลอมพระองค์ขึ้นมาด้วยทองเหลืองผสมทองแดงรมดำสูง 3 เมตรหนัก 3 ตันครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านหน้าของวัดชนะสงครามหรือว่าวัดราชบูรณะนะครับ
ไม้ไทยไม่ไทยลูกไม้ไทย
ไป